สวัสดีครับ ผม นายวุฒิพงศ์แป้นชุม ชื่อเล่นชื่อเบ๊งครับ มาจากคัสตอมยูไนเต็ดครับ ก็ผ่านฟุตบอล ทีมชาติมาบ้างครับ เยาวชนครับ ก็ปีนี้ย้ายมากรุงธนบุรี เอฟ ซี รู้สึกดีใจครับ ตอนนี้เข้ามาก็ระยะเวลาไม่นาน แต่ก็รู้สึกดีครับ รู้สึกว่าเป็นกันเองครับ ดูแล้วอบอุ่นครับ ถามว่ารู้สึกกดดันไหมกับการ มาเล่นกรุงธนแล้วก็เล่นในตำแหน่งตัวเองก็ ก็เล่นหลายได้หลายตำแหน่งครับ ก็รู้สึกกดดันไหมรู้สึกดีใจมากกว่าครับที่มีคู่แข่งเยอะเพราะมันจะได้ช่วยพัฒนาทีมไปด้วยกันครับ สำหรับกรุงธนบุรีปีนี้ คิดไว้ในใจนะครับ พูดจากใจเลยก็คือ หวังว่าคงมีเซอร์ไพรส์ให้กับกรุงธนบุรี เอฟ ซี ครับ ก็ ขอฝากเนื้อฝากตัวกับแฟนบอลกรุงธนบุรี เอฟ ซี นะครับ ผมเบ๊งจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด และอาจจะทำเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนบอลกรุงธนบุรี เอฟ ซี ได้ภาคภูมิใจครับ